เตี๋ยวซุปครีมถั่วสตรีทฟู้ดพม่าในพาหุรัดชิมคำแรกก็คืออร่อยตาโตแบบนี้เลย ชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวพม่านะ เป็นร้านเล็กๆที่เปิดมา สิบเอ็ด ปีแล้ว เจ้าของร้านก็คือพี่คนสวยคนนี้นี่แหละ พี่เขาเป็นคนพม่าแท้ๆเลยนะ นี่พี่เขามาโชว์ให้ดูหัวใจหลักก็คือถั่วลูกไก่ ใช้ทำทั้งซุปแล้วก็เต้าหู้เลย เราสั่งมาเป็นอั๊ปเปรี้ยวจะเป็นเส้นใหญ่ที่ราดทับอีกทีด้วยซุปครีมถั่วเนื้อเนียนๆ ใส่น้ำมันกระเทียมพริกงาแล้วก็ซีอิ๊วดำ นี่อันนี้คือหน้าตาตอนเสร็จแล้ว น่ากินอยู่นะ ตอนกินก็คือซุปละลายในปากหอมถั่วมันนัว เมนูนี้คือวันดาบู เต้าหู้ที่ทำจากถั่ว แล้วเขาก็จะเอาไปปรุงโดยใส่ถั่วป่นซีอิ๊วดำน้ำมันพริกกระเทียมงา รสชาติจะออกหวานๆหอมๆ ส่วนเต้าหู้ก็คือเนื้อเนียนละลายในปาก มาต่อที่ของทอดที่ร้านมี ห้า อย่างเราสั่งมาทั้ง ห้า อย่างเลย ทั้งน้ำเต้าทอดหอมแดงทอดเต้าหู้ทอดใบบัวบกทอดแล้วก็ถั่วทอด ของทอดต่างๆ เขาจะกินคู่กับน้ำจิ้มมะขามเปียกนะ รสชาติจะออกเปรี้ยวหวาน กินรวมกันก็คือกรอบอร่อยเพลิน เมนูมีให้เลือกเยอะอยู่นะ เป็นสตรีทฟู้ดพม่าทั้งหมดเลย เอาดีๆ มาลองเองแล้วจะรักเดินเข้ามาในซอยข้างอินเดียเอ็มโพเรียมนะ แล้วก็สังเกตป้ายเหลืองๆเข้าไว้ ลุยเลยดีจริง